บทสรุปส่งท้าย มาตุคามพลวรรค จากกำลังทางโลก สู่สาระอันประเสริฐแห่งชีวิต ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค มาตุคามสังยุต ในย่อหน้าที่ 484 ถึง 496 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย บัดนี้เราได้เดินทางมาถึงบทสรุปส่งท้ายของมาตุคามพลวรรคที่ 3 และเป็นการปิดท้ายมาตุคามสังยุตโดยสมบูรณ์แล้ว วรรคนี้ได้แสดงธรรมะที่ว่าด้วยเรื่องกำลัง และความเจริญแห่งชีวิตไว้อย่างลึกซึ้ง โดยค่อยๆ นำพาผู้ฟังให้ยกระดับความเข้าใจจากคุณค่าทางโลก ไปสู่แก่นสารอันประเสริฐในทางธรรม หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากวรรคนี้คือ 1. การยอมรับในกำลังทางโลก แต่ชี้ให้เห็นถึงขีดจำกัด วรรคนี้เริ่มต้นด้วยวิสารัตถสูตร ปัสสัยหสูตร และอภิพุยสูตร ซึ่งได้จำแนกกำลังของมาตุคามออกเป็น 5 ประการ คือ รูป โภคะ ญาติ บุตร และศีล พระองค์ทรงยอมรับตามความเป็นจริงของสังคมว่า อำนาจทางโลกทั้ง 4 ประการแรกนั้น สามารถสร้างความองอาจ สร้างอำนาจต่อรอง และเป็นเครื่องค้ำจุนสถานะของผู้ครองเรือนได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงชี้ให้เห็นถึงขีดจำกัดของมันว่า อำนาจเหล่านั้นไม่ยั่งยืน และไม่สามารถคุ้มครองป้องกันผู้มีศีลธรรม จากการถูกเบียดเบียนได้ในทางโลก 2. การประกาศชัยชนะของกำลังคือศีล ในลำดับต่อมา อังคสูตร นาสยิทธสูตร และเหตุสูตร ได้ทำการเปรียบเทียบและชี้ขาดลงไปอย่างชัดเจนว่า ในบรรดากำลังทั้งปวงนั้นกำลังคือศีล คือกำลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อังคสูตรชี้ว่า แม้จะมีกำลังทางโลกครบถ้วน แต่หากขาดศีล ชีวิตนั้นก็ยังไม่บริบูรณ์ นาสยิทธสูตรชี้ว่ากำลังทางโลกทั้งหมดรวมกัน ก็ไม่สามารถคุ้มครองผู้ทุศีลได้ แต่กำลังคือศีลเพียงอย่างเดียว สามารถคุ้มครองผู้ที่ขาดกำลังทางโลกได้ และเหตุสูตรได้ชี้ขาดลงไปว่า กำลังทางโลกทั้งสี่ไม่ใช่เหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่สุคติภูมิ มีเพียงกำลังคือศีลเท่านั้นที่เป็นเหตุปัจจัยโดยตรงที่จะนำพาบุคคลไปสู่สุคติโลกสวรรค์ 3. การก้าวไปสู่ความเจริญอันเป็นอริยะ ในตอนท้าย ฐานสูตร วิสารัตถสูตรที่สอง ปัญจเวนสูตร และวัตถิสูตร ได้ยกระดับคำสอนขึ้นไปสู่เป้าหมายสูงสุด ฐานสูตรและวิสารัฐสูตรที่สองได้ชี้ให้เห็นถึงกฎแห่งกรรมว่า ชีวิตที่น่าปรารถนานั้นเป็นผลมาจากบุญที่ได้ทำไว้ ปัญจเวนสูตรได้ยืนยันว่า ศีลห้าคือรากฐานของความองอาจและความมั่นคงที่แท้จริง และในที่สุด วัตถิสูตรได้เป็นบทสรุปที่สมบูรณ์ที่สุด โดยทรงแสดงถึงวัตถิธรรมะห้าประการ หรือธรรมะเครื่องนำไปสู่ความเจริญอันเป็นอริยะได้แก่ศรัทธา ศีล สุตะ จาคะ และปัญญา ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่า เป้าหมายของชีวิตนั้นไม่ได้จบลงแค่เป็นผู้มีศีลเพื่อไปสู่สวรรค์ แต่คือการเจริญคุณธรรมเหล่านี้ให้งอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อถือเอาสาระอันประเสริฐของกายนี้ไว้ได้ คือการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด เพื่อการบรรลุซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่สุดแห่งทุกข์ โดยสรุปแล้ว มาตุคามพลวรรคนี้ได้นำพาเราเดินทางทางปัญญาจากการเข้าใจในคุณค่าและขีดจำกัดของสิ่งทางโลก ไปสู่การเห็นความสำคัญสูงสุดของศีลธรรม และจบลงด้วยการชี้ทางไปสู่การบำเพ็ญอริยสัจอันเป็นแก่นสารที่แท้จริงของชีวิต ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร